สวัสดีครับ ในวงการดนตรีนี่นะครับ มันเต็มไปด้วยเรื่องราวเบื้องหลังที่แบบน่าทึ่งมากเลย แต่บางครั้งเนี่ยมันก็มีปริศนาที่ทิ้งไว้ให้เรางงกัน วันนี้ล่ะเราจะมาสืบสวนหนึ่งในเคสที่แบบดังมากในหมู่แฟนเพลง ก็คือการหายตัวไปอย่างลึกลับของวงร็อกระดับตำนาน จากคลิปการแสดงสดที่ควรจะเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว แต่ เอ๊ะ ทำไมบางส่วนมันถึงถูกลบหายไป มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ เนี่ยแหละครับคำถามที่แฟนเพลงแบบถามกันให้ว่อนเลยในโลกออนไลน์ คือ Concert Bodyslam Live in คราม เนี่ย ทางค่ายเขาปล่อยให้ดูบน YouTube แบบเต็มๆเลยนะ แต่เดี๋ยวนะ แล้ววง Big Ass หายไปไหน คือใครที่เคยไปดู Concert วันนั้น หรือว่าเคยดูแผ่น ดี วี ดี เนี่ย จะจำได้แม่นเลยว่ามันมีโชว์สุดมันของ Big Ass อยู่ด้วย และทำไมทำไมในเวอร์ชั่นที่เป็นทางการบน YouTube ถึงไม่มีแม้แต่เงาของพวกเขาเลยแหละครับ มันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ มันคือการหายตัวไปอย่างกับเล่นกลเลย สิ่งที่แฟนเพลงเคยเห็นในวันนั้น เทียบกับสิ่งที่เห็นกันในวันนี้ มันต่างกันจริง ๆ นะครับ คือ Concert Bodyslam Live in คราม เนี่ย มันถูกเอามาลงในช่อง YouTube ของ Genie Record แบบ Official เลย แต่มันกลับมีส่วนสำคัญที่ขาดหายไปซะงั้น โอ้โห ดูภาพเปรียบเทียบนี้สิครับ ชัดเจนมาก คือใน Concert จริง ๆ วันนั้นน่ะ Bodyslam กับ Big Ass สองวงร็อกเบอร์ใหญ่ของประเทศเลยนะ ขึ้นแจมกันบนเวที มันเป็นโมเมนต์ที่แบบสุดยอดมากสำหรับแฟน ๆ แต่พอมาเป็นวิดีโอบน YouTube ในทุกวันนี้ การแสดงของ Big Ass ทั้งหมด หายเกลี้ยงเลยครับ ถูกตัดออกไปแบบราวกับว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย และพอเป็นแบบนี้แน่นอนครับ แฟนๆ ก็ต้องตั้งคำถามกันยกใหญ่เลย การตัดต่อแบบนี้มันสร้างความสับสน แล้วก็การคาดเดาไปต่างๆ นานาเลยครับว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ระหว่างสองวงดนตรีที่แบบเป็นเหมือนพี่เป็นน้องกันอยู่ค่ายเดียวกันมาตั้งนาน ทฤษฎีของแฟนๆ นี่มาเต็มเลยครับ มีหลากหลายมาก บางคนก็ว่า เออ ไฟล์วิดีโออาจจะเสียหรือเปล่า แบบว่ามีปัญหาทางเทคนิค อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจของทีมงานเองในเชิงศิลปะ แต่ทฤษฎีที่เดือดที่สุด แล้วก็ทำให้แฟนๆ ใจหายใจคว่ำกันมากที่สุดก็คือ หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณร้าวฉาน เป็นปัญหาส่วนตัว สองวงนี้เขาทะเลาะกันหรือเปล่า เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะมาไขปริศนานี้กันแล้ว บอกเลยว่าความจริงเบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีดราม่าอะไรอย่างที่หลายคนคิดเลยนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของขั้นตอนทางธุรกิจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคำตอบของเรื่องทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในคำว่า ลิขสิทธิ์ในวงการเพลงนี้เองครับ คือหัวใจของเรื่องนี้เลยนะ มันอยู่ที่หลักการที่เราเรียกว่า ลิขสิทธิ์ระหว่างค่ายเพลงครับ อ่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ ค่ายเพลงเนี่ยเขาเป็นคนถือสิทธิ์ในการเอาการแสดงของศิลปินในค่ายตัวเองไปเผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือเสียงจากการแสดงสด สิทธิ์ตรงนี้ทั้งหมดเป็นของค่ายเพลงครับ เรามาลำดับเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปกันดีกว่าครับ คือตอนแรกเลยนะ ในช่วงเวลาของ Concert เนี่ย ทั้ง Bodyslam แล้วก็ Big Ass เขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ก็คืออยู่ใกล้ชายคา GMM Grammy เหมือนกัน แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ก็คือวง Big Ass เขาได้ย้ายไปอยู่กับค่ายเพลงใหม่ ดังนั้นพอถึงวันที่ค่าย Genie Records จะเอาคลิป Concert นี้มาลง YouTube อ้าว กลายเป็นว่าตามกฎหมายแล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเผยแพร่การแสดงของ Big Ass อีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ นี่แหละครับ คือตรรกะทางกฎหมายที่มันเกิดขึ้น ลองไล่ตามไปทีละขั้นนะครับ หนึ่ง. สิทธิ์ในการแสดงของศิลปินเนี่ย มันจะผูกติดอยู่กับค่ายเพลงปัจจุบันของเขา สอง. พอ Big Ass ย้ายค่าย สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันก็ย้ายตามไปด้วย สาม. นั่นก็แปลว่าค่ายเดิมอย่าง Genie Record หมดสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะเอาการแสดงเก่าๆของ Big Ass มาเผยแพร่แล้ว และสุดท้ายข้อ สี่ เพื่อไม่ให้การละเมิดลิขสิทธิ์ ทางออกเดียวที่ทำได้ ก็คือต้องตัดส่วนการแสดงนั้นออกไป มันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำครับ และจะบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดกับเคสนี้เคสเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ เป็นเหมือนธรรมเนียมปฏิบัติในวงการดนตรีทั่วโลกเลย เป็นขั้นตอนมาตรฐานทางธุรกิจไปแล้วด้วยซ้ำ ใช่เลยครับ นี่คือแนวปฏิบัติทางธุรกิจที่เป็นมาตรฐานสากลจริง ๆ จุดประสงค์หลักของมันเลยนะ ก็คือเพื่อปกป้องสิทธิ์ของทั้งตัวศิลปินเอง แล้วก็ค่ายเพลงด้วย มันเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้วงการดนตรีมันเดินหน้าต่อไปได้ ย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่การแกล้งกัน ไม่ใช่สัญญาณว่าเขาทะเลาะกัน แต่เป็นการเคารพข้อตกลงและกฎหมายที่มีอยู่ แค่นั้นเลยครับ อ่ะ ถ้าเรามาลองเจาะลึกเรื่องการแบ่งสิทธิ์กันดูนะ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย คือสิทธิ์ในการเผยแพร่การแสดงสด ไม่ว่าจะภาพหรือเสียง เจ้าของสิทธิ์คือค่ายเพลงปัจจุบันของศิลปินเสมอ ซึ่งมันจะคนละส่วนกับสิทธิ์ในตัวเพลงนะครับ อันนั้นจะเป็นของผู้แต่งเพลง ดังนั้นปัญหาในเคสนี้มันอยู่ที่สิทธิ์ของการแสดง ไม่ใช่สิทธิ์ของตัวเพลงครับ คนละเรื่องกันเลย มาถึงช่วงสรุปกันแล้วครับ จะเห็นได้เลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วมันคือเรื่องของธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องของความบาดหมางหรือความขัดแย้งส่วนตัวเลยแม้แต่น้อย การที่เราเข้าใจตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เรามองวงการเพลงในมุมที่ลึกขึ้น แล้วก็เข้าใจอะไรๆมากขึ้นด้วย ประโยคที่น่าจะสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยก็คือ การตัดต่อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากสัญญาไม่ใช่ความขัดแย้ง มันคือการทำตามข้อตกลงทางกฎหมายและธุรกิจ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แค่นั้นจริงๆครับ โอเค มาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกสักรอบนะครับ หนึ่ง. ปริศนานี้ถูกไขได้ด้วยกฎหมายลิขสิทธิ์ สอง. จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด มาจากการที่ศิลปินย้ายค่าย สาม. การตัดต่อ footage แบบนี้เป็นเรื่องปกติมากๆในวงการเพลง และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย นี่คือการตัดสินใจทางธุรกิจล้วนๆ ไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวระหว่างศิลปินครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับว่า เอ๊ะมันมีปริศนาในวงการเพลงเรื่องไหนอีกบ้างไหม ที่เบื้องหลังจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องดราม่าเลย แต่เป็นแค่เรื่องของธุรกิจที่ซ่อนอยู่
บางทีนะครับ พอเราเข้าใจหลักการนี้แล้ว เราอาจจะมองข่าวต่างๆ ในวงการดนตรีด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ